สวัสดีครับยามเช้าครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ นี่มายามตุ้มปลากดปลาแขยงนะครับเมื่อนี้ก็ใส่อีกปุกลุกครับตุ้มไม้ไผ่ ก็ใส่อยู่ซี่เลยครับน้ำก็บกแห้งครับ น้ำบกแห้งอ่ะปลาก็บ่หาวบ่ใครอยากถือบ่เข้าตุ่มปานใดดอกครับ ก็จะได้แน่อยู่นิดๆน้อยๆนั่นแหละ ครับ เริ่มบกแต่เมื่อวานครับน้องก็เลยมาใส่ลงมือ หามันได้ตุ่มมาเนี่ยครับ ก็ตัวมือรุมเนี่ยเด้อครับ อย่างนี้ ดะโป่งไตรเฉลียงไตรกันเจ้า เรารุยตะลุนมือรุมเนี่ยว่า เสียงดิ้นนะต้น อู้ คืออยู่พี่น้อง ขึ้นยากไหม มันบ่ครับ หลายบันไดก็ดิ้นเสียงดิ้นอยู่ครับ สิพอได้ต้มอยู่ครับ ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง กระปุกลุก นี่ เออ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งในตุ่มครับ นี่ เนาะ ถึกหลายโอ้ครับพี่น้อง ดินกับเซลแต่นอ เก็บก่อนครับหามัน ลืมหาบ่เห็น แต่ปลาสดๆนะครับพี่น้อง ปลาสดๆ อืม นี่ครับ โอ้ อยู่นี่ก็หลายดูครับ อืม โอ้ ยอมลงเลย ปลาขะแยงโคครับพี่น้องโอ้ตัวงามๆดี ตัวใหญ่ๆงามๆเลย โอ้ บ่ยอมลงเลย ครับพี่น้องนี่ก็ปุกลุกก็ได้ สำนี่แหละครับได้หลายอยู่ครับ นี่ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะให้เบิ่งในคุนี่ครับถึงมีทั้งปลาขะแยงปลากดครับ ดินกระเดวกระเดวอยู่นะครับหมานเขาครับ สำนี่ก็เอาละครับมื้อนี้ก็นำบกนำรถก็ ถึกสำนี่แหละครับ ครับมื้อนี้ก็มายามตุ่มกันแล้วแล้วเด้อครับ ตุ่มกระปุกลุกครับ ก็มันครับตุ่มตัวนี้มันบ่เคยขาดนะครับ อย่างน้อยๆว่าบ่ถือก็พอได้ต้มอยู่อันนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ ประมาณ สองโลนี่ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่ข้ามโฆษณานี่เลยครับสำหรับมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเรื่อยๆเลยครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆนะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ